สถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup
สิบนาฬิกาสิบเอ็ดนาทีรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลพลตำรวจตรีปิยะระบุเหตุยิงกันหลังยุติการชุมนุมที่ธนาคารไทยพาณิชย์วันนี้เป็นกลุ่มกาดของคณะราษฎรสองสถาบันที่มาดูแลการชุมนุมและมีปัญหากัน สิบนาฬิกายี่สิบสามนาทีชวนหวังคณะกรรมการสมานฉันท์เป็นประโยชน์ต่อทุกฝ่ายรู้แล้วมีการยิงกันในการชุมนุมรอตำรวจตรวจสอบข้อเท็จจริง สิบนาฬิกาสามสิบห้านาทีสิระนำกล้วยสามลูกให้มงคลกิจหลังจากไลฟ์สดถอนตัวร่วมรัฐบาลเย้ยขออย่ากลับมาอีกขณะเสียดายผู้แสดงตัวถูกละเมิดในสถานศึกษาปฏิเสธชี้แจงกรรมาธิการ สิบนาฬิกาสี่สิบแปดนาทีไพบูลย์เตรียมเสนอกรรมาธิการแก้รัฐธรรมนูญให้มาตรา สองร้อยหกสิบเก้า สองร้อยเจ็ดสิบสอง และ สองร้อยเจ็ดสิบเก้า ยังคงมีผลบังคับใช้ได้ต่อไปล่าสุด สิบนาฬิกาห้าสิบสี่นาทีชาวประมงพื้นบ้านสงขลาเสี่ยงฝ่าคลื่นลมแรงออกไปเก็บอวนปูที่วางไว้กลางทะเลหวิดถูกคลื่นสูงซัด
สถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup